<laughs>
เพิ่งนึงตก
ตกใส่แหละ
ไปละไปละ บ่ฮู้ว่าหัวของมันอยู่ทางใดเนาะ น่าจะเข้าไปทางป่า เห็นหัวโลกๆอยู่หั่น <laughs> นี่ สบายดีทุกคนเด้อเนาะ สบายดี ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง ama PKP Channel เนาะ มื้อนี้ก็พบกับข้อยคำวันอีกเช่นกันเนาะ คือมื้อนี้เฮาเข้ามาป่ากันเนาะ มื้อนี้เฮามากันสองคนเด้อ มากับอากี้น้อยแล้วก็ข้อยเนาะ อากี้น้อยถือกล้องอยู่ คือมื้อนี้พวกเฮามาเบิ่งสัตว์ หรือว่ามาเบิ่งสิ่งมีชีวิตเนาะ ในยามกลางคืนเนาะ เพราะว่าถ้าเป็นกลางเว็นมันค่อนข้างแบบเฮาบ่ได้เห็นนะทุกคน ถ้าเป็นกลางคืนเฮาสิได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเลยเนาะ ตอนนี้เฮาเข้ามาในป่าแล้วก็ตอนนี้เฮาอยู่บ่อนอันสวนเลี้ยงงัวของเขาเนาะ แต่ว่าตอนนี้เฮาดันมาเห็นโตผึ้ง โตต่อเนาะ โตต่อหรือว่าโตผึ้งเนาะ โตน้อยๆอยู่เทิงหั่น แต่ว่ามันบ่ฮู้ว่าสิเอาลงได้บ่เนาะ เฮาสิไปตัดเอา เฮาสิไปตัดแล้วก็ลากลงมาเนาะ มันสิอยู่เทิงหั่นเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวตอนนี้เฮาไปเอาตัวผึ้งหรือว่าตัวต่อกันเด้อ สมมุติเฮาเคลียร์เบิ่งนะ คันว่ามันมีน้ำผึ้งเฮาก็สิตัด คันบ่มีน้ำผึ้งเฮาก็บ่เอาเนาะ เฮาก็บ่รบกวนมัน เฮามีแต่จี้มันเบิ่ง ก็มันค่อนข้างแบบอยู่สูงหน่อยนึง แล้วก็หลังจากนั้นเฮาขอให้ทุกคนติดตามไปนำกันว่าเฮาสิได้พบเห็นสัตว์มีชีวิต สัตว์อันสิ่งที่มีชีวิตนะทุกคน สิได้เห็นชนิดใดแด่เนาะ หรือว่าสิได้เห็นเป็นหยังแด่เนาะ โอเค เดี๋ยวไปจับภาพงามๆตอนกลางคืนแบบนี้ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวติดตามไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ นี่ทุกคน ตอนนี้เฮาขึ้นมาฮอดแล้ว เห็นบ่ ตัวเมมหั่น อยู่หั่น เป็นตัวนี้เด้อ ตัวน้อยๆเนาะ ตอนนี้เฮาตัดก่อน ตอนนี้เฮาตัดลงมาเลยเด้อทุกคนเด้อ นี่มันอยู่หั่น ลงมาก่อน ถ่ายอยู่ไสละ ถ่ายมันคือให้เงินขึ้นมา
นี่นี่
เฮาไปเบิ่งนำกันว่ามันสิมีน้ำผึ้งบ่เนาะ ตัวแม่มันตกอยู่หั่นนี่เห็นบ่
อืม
แม่อยู่หั่นนะเห็นบ่
อืม
นี่
บ่เห็น
นั่นนะ นะฮะ
กล่องแล้วเนาะ
แล้วก็นี่ ตัวนั้น ตัวผึ้งของมัน เดี๋ยวไปเอาก่อนไม่ต้องว่าอะไร โอเค ถอยไปนั่นนี่ ลงไปทางคน เตรียมแลนเด้อ เอาครึ่งหนึ่งตก
<laughs> ตกอยู่ไสแหละ
สู้
มีน้ำบ่ โอ้น้ำตกแล้วน้ำตกแล้ว เห็นบ่ทุกคนน้ำ น้ำได้นั่น
มา ขอบคุณ มาเอา ก่อนเอาเครื่องป้าหันดู
ฮะ
เครื่องของเขานะ
อยู่พุ่นดิ
มา
โอ้
อ๋อตัวนี้จะเป็นน้ำโอ้ น้ำครึ่งหนึ่งมันหัก
ไปเก็บคืนบ่ โอ้น้ำผึ้งเด้อทุกคน
ลงไปลงไป ไปเฮ็ดไม้เด้อไปเฮ็ดไม้เด้อ ลงไปไปเฮ็ดไม้เด้อ
จ้าน้ำผึ้ง
ไปเฮ็ดหางไม้เด้อ
ทางในมีแต่น้ำผึ้งได้เนาะ
ไปเฮ็ดหางตัวไม้เด้อ น้ำผึ้งหักหนึ่ง
ทุกคนส่องเบิ่ง
จากมันหักไปใส่ เมื่อกี้พอดีจับแล้วก็ ลากไป แล้วก็ตัวนั้นก็ หัก โอเค
แซ่บบ่
นี่
เขามีถุงยางเด้
หวาน ฮะ
เขามีถุงยาง
มีป่ะ
แซ่บ กินผึ้งตอนกลางคืน
เป็นครั้งแรกในรอบปี ในปีนี้เนาะ ที่ได้กินน้ำผึ้ง กะว่าอยู่หิวๆอยู่ หิวน้ำผึ้งสุดๆนี่
ป้าเหลืองสุด
ในที่สุดก็สมใจ
เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ ป้าความน่าแซ่บ
เนี่ยทางนี้แห้ง
ทางนี้เป็นสีขาวอู้
เป็นขาวๆทางในเป็นเหลืองๆหมดเลย
ถูกแสง แม่นเบิ่งทางนอกคือกับบ่มีน้ำเนาะ แต่ทางในเต็มเลย
เดี๋ยวปาดให้เบิ่ง เดี๋ยวก่อนถุงยางอยู่ไส
ถุงยางอยู่ถุง
ตอนนี้เรามาเบิ่งกันว่า ขาวๆของเราเนี่ยมันสิมีน้ำผึ้งหลายส่ำใดเนาะ นี่
ป้า ป้าเห็นบ่เห็นบ่ป้า
โอ้โห
โอ้ เหลืองๆ ป้าติโท ไปทุกคน น้ำผึ้งยั่วๆ อร่อย
นี่โอ
แซ่บ้ ป้า ความคัก
ครั้งแรกครั้งแรกในปี
ครั้งแรกของปีนี้
บ่นๆอยู่ว่าอยากกิน จมอยู่ ว่าอยากกินน้ำผึ้งไปป่าก็ แบบว่า มันมีกลิ่นอัน
น้ำผึ้ง
ดอกไม้ชนิดหนึ่งเนาะมันคล้ายคือกับน้ำผึ้งอะเขาว่าโอ้แถวนี้คือสิมีผึ้งเลยคือว่ากินน้ำผึ้งกินหอมน้ำผึ้งคือว่าแห้งแท้
เออ
บ่แม่นไปๆมาๆซอกไปซอกมามันดอกอันนั้น
อือฮึ
<laughs> นี่ สมใจแล้ว
ป้าน้ำ
นี่ป๊าดโต
ไหลเยอะๆเลย
ป๊า
อู้ความเหลืองทุกคน อ้าย ซิมซิมซิม
ตัวแม่ของมันกลับมาเอาน้ำผึ้ง
อือฮึ
<laughs> บอกให้ไปเฮ็ดใหม่ก็ยังบ่ยอมอีกนะโธ่
เหลืองๆแซ่บๆ
ตัดใส่แล้วก็เอากลับไปกัน จำเข้าหรือว่าไปทา นี่ตัวนี้แห้งแซ่บ
แม่น
คนที่ว่ามักส้มๆอะนะอันนี้ส้มเลย
มันจะส้มๆเลยตัวนี้
ส้มหวาน ตัวเนี้ยตัวขี้ของมันนะเบิ่งทุกคน
แม่น
ตัวเหลืองๆเนี่ย
ของแซ่บ
นี่ ได้ส่ำนี้ พอดีได้กิน เห็นบ่ เนื้อมันสดๆ ได้นี่ ของแท้ ของแท้ นี่
โอ้
นี่ นี่
ป๊าด
สดๆ หมดแล้วเด้นี่
หวานๆ เลยเนาะ
ประมาณนี้ ติดถุงยางหมดทุกคน
มัดแบบหน่อยๆ
ส่ำนี้เนาะ นี่ มัดแบบให้มันมีลมหน่อยหนึ่ง บ่ให้มันเปื่อย ไปเปื่อยหมดนะทุกคน คันเปื่อยหมดนี่ โตเศษของมันไปติดหมดนี่ มันค่อนข้างแบบ กลิ่นมันมีคือกับปูน เป็นขี้ผึ้งของมันนะ โอเค ตอนนี้เฮาไปส่องสัตว์กันเนาะ เดี๋ยวเฮาสิเอากล้อง เฮาเอากล้องมา เอากล้องจับภาพเบิ่งว่าสิได้เห็นสัตว์มีหยังแด่เนาะ โอเค ติดตามไปเด้อ นี่ก็คือตอนนี้เฮามาฮอดสวนแล้วก็ลงมาอยู่น้ำห้วยนั่นแหละ ก็พอดีมาเจอกับน้องผีเสื้อเนาะ น้องผีเสื้อตัวเล็กๆ น่าฮักน่าฮักเนาะ ปีกของมันสิเต็มไปด้วยสีเขียว เอาเป็นสีฟ้าเนาะ สีฟ้ามีลายสีขาวปนนำ แล้วก็ปีกอยู่ด้านลุ่มมันสิเป็นขาว สิเป็นสีขาวเขียวเนาะ แล้วก็ลำตัวของมันสิเป็นสีเขียวเลย ผีเสื้อชนิดนี้มันมักสิอยู่ตาม มันมักสิตอมอยู่ตามกองหมากหินนะทุกคน ตามกองหิน นี่แบบนี้เลย ประมาณนี้ ตัวมันค่อนข้างน้อยๆ เนาะ ประมาณนี้เนาะ เราสามารถพบเห็นได้หลายที่เลย ได้ตามน้ำห้วยเนาะ ทั่วไป น้ำห้วยทั่วไป และที่เห็นนี่ก็เป็นสัตว์ชนิดที่อยู่ใต้พื้นน้ำเนาะ มันสิมีชื่อขึ้นว่ากุ้งเต้น สิมีตาเปลวประกายเป็นเหมือนลูกบีน้อยๆ เนาะ ลำตัวของมันเหมือนมันสิเข้ากับพวกดิน พวกทราย พวกหินอยู่ใต้พื้นน้ำเนาะ แต่มันสิมีหนวดยาวๆ สองสามอัน เป็นสี่อันเนาะ มีคู่ แล้วก็ตัวของมัน เนื้อของมันค่อนข้างจะสาย เราสามารถกินดิบได้เลยตัวนี้ นี่เห็นบ่ มันกำลังสิลอยลงไป โอเค กุ้งเต้นตัวนี้เป็นกุ้งเต้นป่าเด้อ คนก็สามารถเลี้ยงได้เนาะ และที่เห็นอยู่ตอนนี้ ตัวนี้เนาะ ก็สิเป็นแมงมุมหกขาเนาะ เป็นแมงมุมหกขา นี่ลักษณะของมัน ตัวมันก็บ่ค่อยใหญ่เนาะ นี่ แต่ว่าหน้าของมันค่อนข้างดุ มันเป็นแมงมุมลายเสือเด้อทุกคนเด้อ บ่ฮู้ว่าเฮาเว้าถูกหรือว่าเว้าผิดเนาะ โอ้ย มือสั่น นี่ประมาณนี้ มันสิมักเกาะอยู่ตามอันหมากหินเนาะ หมากหินอยู่น้ำเนาะ อยู่น้ำห้วย สามารถพบได้ในน้ำห้วยทั่วไปเนาะ และที่เห็นอยู่นี่เนาะ มันก็สิเป็นพวกกบ หรือว่าเป็นพวกเขียด มันจะคล้ายๆ คือกับอันพวกจระเข้แม่นหยังเนาะ เพราะว่ามันมีตีนมีมือ แล้วก็มีหางพร้อม นี่ อันที่จริงโตกบก่อนสิมาเป็นอัน หยัง ก่อนสิมาเป็นโตกบหั้นน่ะ มันต้องเป็นฮวดก่อนเนาะ มันก็เลยยังบ่เป็นกบเต็มแบบเต็มตัวนะทุกคน มันหากะเกิดออกมาจากฮวด มีตีนมีมือเนาะ ประมาณนี้ มันน่าจะกำลังนั่งซึมอยู่ ถ้ารอท่าแม่ แต่ว่าเอิ้นหาแม่น่าจะบ่ตอบเนาะ เอิ้นหาพ่อ พ่อก็บ่ได้ยิน เฮาคาดว่ามันสิเป็นแบบนั้นเนาะ มันน่าจะเอิ้นหาพ่อหาแม่ แล้วก็น่าจะบ่ตอบ กะเป็นตาน่าสงสารคือกัน นี่ โอ้ น่าสงสารแท้เด้นะ โอเค โอเค ขอให้อยู่รอดปลอดภัย ใหญ่ไวๆ เด้อ และนี่ก็เป็นแมงมุมอีกชนิดหนึ่งเนาะ มันอยู่น้ำคือกัน เกาะมาอยู่หมากหินคือกัน แต่ว่าชนิดนี้ลายของมันเป็นลายคือกัน แต่ว่าสีมันสิต่างกันเนาะ นี่ แล้วก็ตาที่มันส่องประกายมาหาเฮาหั้นนะ มันสิเป็นสีฟ้าเด้อ ตัวนี้เด้อ สีลายของมันเป็นสีขาวหน่อยหนึ่ง แล้วก็มีสีขี้ดินติดหน่อยหนึ่ง แล้วก็เป็นสีดำสดเนาะ มันมีสามสีอยู่นำกัน อันนี้ แต่ว่ามันก็หกขาคือกัน <laughs> และตัวที่เฮาเห็นอยู่ที่มันปิ้นอยู่คือกับอันเครื่องไฟฟ้าเนาะ คือกับไฟฟ้าตัวที่เฮาใส่น้ำแล้วก็มันปิ้น มันสิเป็นผีเสื้อคือกัน ผีเสื้อตัวนี้เนาะ มันสิอยู่บ่อนน้ำ มีเสียงน้ำหลาย แล้วก็เสียงน้ำมันกระเด็นนะทุกคน มันสิมักอยู่บ่อนน้ำกระเด็น เพราะว่ามันสิพัดให้น้ำ บ่ฮู้คือกันว่ามันพัดให้หยัง บ่เข้าใจคือกัน ແຕ່ວ່າສ່ວນຫຼາຍຢູ່ນ້ຳຫ້ວຍທີ່ເຮົາມັກໄປ ເຮົາມັກເຫັນແບບນີ້ເນາະ ຕາມນ້ຳກະເດັນເນາະ ມັກຢູ່ ຕົວມັນຊິເປັນສີຂາວ ແລ້ວກໍມີສີລາຍ ສີຂີ້ດິນ ສີຂາວປົນນຳ. ແລະໂຕທີ່ກຳລັງເຫັນນີ້ມັນຊິເປັນແມງສາບນ້ຳເດີທຸກຄົນເດີ ນີ້ເຫັນບໍ່? ມັນຊິຫຼົບໄປ ຊິຫຼົບໄປນີ້ ມັນເປັນມະແລງສາບນ້ຳເນາະ ມັນຊິຢູ່ຕາມນ້ຳ ມະແລງສາບໂຕນີ້ເນາະ ເຫັນບໍ່? ມັນກໍຄື ມັນຄ້າຍຄືກັບມະແລງສາບ ຫົວຂອງມັນຊິຄ້າຍຄືກັບມະແລງສາບທີ່ຢູ່ບ້ານຂອງເຮົາເນາະ ແຕ່ວ່າລຳຕົວຂອງມັນ ມັນຊິຕ່າງກັນເນາະ ເພາະວ່າຕົວນີ້ມັນຊິເປັນສັ້ນ ເປັນສັ້ນ ແລ້ວກໍເປັນລາຍເນາະ ແຕ່ວ່າຫົວຂອງມັນ ມັນຄ່ອນຂ້າງຄືກັນເລີຍ. ນີ້ ຄືຕົວນັ້ນມັນຢ້ານນ້ຳເນາະ ນີ້ຫຼັງຂອງມັນ ມັນຊິເປັນສີຂາວ ຕົວນັ້ນເປັນສີ ເປັນແດງດຳເນາະທຸກຄົນເນາະ. ແລະທີ່ເຫັນຢູ່ຕອນນີ້ເຮົາຢູ່ກັບກຸ້ງເຕັ້ນ ແລ້ວກະມີປາຊິວເນາະ ມີພວກປາຊິວຢູ່ນຳ. ກຸ້ງເຕັ້ນຕົວນີ້ເນາະ ສາມາດພົບໄດ້ຕາມນ້ຳຫ້ວຍເນາະ ຕາມນ້ຳຫ້ວຍທົ່ວໄປເລີຍ. ຕາຂອງມັນຊິສ່ອງປະກາຍເນາະ ເໝືອນຕາໂຕອີເຫັນເລີຍ. ແຕ່ວ່າຫາງຂອງມັນ ມັນຊິຄ້າຍຄືກັບຫາງເຈົ້າເງືອກເນາະ ໃຫ້ມັນເຂົ້າໄປໃນຮູແຫຼະ. ປາຊິວພວກນີ້ເນາະ ສາມາດ ມັນກໍຄ້າຍຄືກັບປາທົ່ວໄປນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າປາຊິວຕົວນີ້ມັນຄ່ອນຂ້າງແບບຕົວນ້ອຍແຮງ. ແລະຕອນນີ້ເຮົາກໍຢູ່ກັບເຈົ້າປູເນາະ ເຈົ້າປູເອີຍ ເຈົ້າປູ. ນີ້ກໍຊິເປັນພວກປູ ເຂົາເອີ້ນວ່າປູຫີນເນາະ ປູຫ້ວຍບໍ? ປູຕົວນີ້ຄ່ອນຂ້າງແບບວ່າມີລົດຊາດແຊບ ຫວານ ຫອມເນາະ. ປູຕົວນີ້ສາມາດພົບໄດ້ໃນນ້ຳຫ້ວຍ ໃນນ້ຳຫ້ວຍນ້ອຍເນາະທຸກຄົນເນາະ. ນ້ຳຫ້ວຍໃຫຍ່ມັນຄ່ອນຂ້າງຈະບໍ່ມີ ເພາະວ່າພວກນີ້ມັນຊິເປັນ ມັນມີຊ່ວງຈຳສິນ ແລ້ວກໍມັນມີຊ່ວງແບບວ່າມີຮູ ມັນເຮັດຮູເນາະ ແລ້ວມີຊ່ວງຍາມຈຳສິນ ແລ້ວກໍມັນຊິມັກຢູ່ແຕ່ບ່ອນທີ່ວ່ານ້ຳນ້ອຍເນາະ ເພາະວ່າຖ້າວ່ານ້ຳແຮງມັນຊິຢູ່ບໍ່ໄດ້ເນາະ ມັນຊິໄຫຼໄປເນາະ. ນີ້ປູພວກນີ້ມັນຊິຢູ່ຕາມນ້ຳຫ້ວຍເດີ ບໍ່ແນ່ໃຈຄືກັນວ່າບ່ອນອື່ນຊິມີບໍ່ເນາະ. ນີ້ ໂຕກ້ຳຂອງມັນກໍຄືເປັນອາວຸດຂອງມັນເນາະ ອາວຸດປ້ອງກັນ. ນີ້ມັນເລີ່ມຊິຊ່ອນຕົວແລ້ວ. ໂອເຄ ບໍ່ກວນນ້ອງເຂົາແລ້ວ ໄປ. ແລະທຸກຄົນທີ່ເຮົາກຳລັງເຫັນຢູ່ນີ້ເນາະ ມັນເປັນງູເດີ ເປັນງູ ບໍ່ຮູ້ຄືກັນວ່າມັນເປັນງູແມ່ນຫຍັງ ແຕ່ວ່າມັນອາດຊິເປັນສີລາຍເນາະ ມີດຳແລ້ວກໍມີເຫຼືອງປົນພ້ອມເນາະ. ນີ້ເຫັນບໍ່? ເຮົາບໍ່ເຫັນຫົວຂອງມັນ ມັນເຂົ້າໄປບ່ອນຄ່ອນຂ້າງທີ່ແບບວ່າມັນລົກເນາະ. ຕົກໃຈ ເມື່ອກີ້ມາເຫັນ ຄິດວ່າໂຕໜູແລ່ນ ເບິ່ງໄປເບິ່ງມາບໍ່ແມ່ນ. ນີ້ມັນໄປລະ ໄປລະ ໄປລະ ໄປລະ. ບໍ່ຮູ້ວ່າຫົວຂອງມັນຢູ່ທາງໃດເນາະ ໜ້າຈະເຂົ້າໄປທາງປ່າ. <coughs> ເຫັນບໍ່? ນີ້ໄປລະ ໄປລະ. ໂອ້ ຫາງຂາດ. ໂອ້ ມັນເປັນໂຕໃຫຍ່. ເຫັນບໍ່ຫາງຂອງມັນທຸກຄົນ? ຫາງຂອງມັນຄືກັບຂາດນີ້ ເຫັນບໍ່?
ມີພິດຢູ່ຫາງ.
ມັນໄປແລ້ວ ເຮົາເບິ່ງບໍ່ເຫັນ ມັນໄປທາງໃດ?
ເພື່ອນຕົວອ້າຍເຮົາໄດ້ຫັ້ນເນາະ.
ຄິດວ່າໄປທາງໃດ ທີ່ແທ້ກໍມາທາງນີ້ເນາະ. ນີ້ເຫັນບໍ່? ລອຍໄປລະ ຕົວໃຫຍ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອເຄ ບໍ່ກວນມັນລະ ປ່ອຍມັນ ໃຫ້ມັນລົງໄປລະ. ແລະທີ່ເຫັນຢູ່ນີ້ກໍຄືໜູຟຸກເດີທຸກຄົນເດີເນາະ. ມັນຊິຫາກິນຍາມກາງຄ່ຳກາງຄືນ ຕາມນ້ຳຫ້ວຍເນາະ ເຫັນບໍ່? ເຫັນຫົວໂລກໆຢູ່ຫັ້ນ. <laughs> ນີ້ ມັນບໍ່ກ້າອອກມາ. ໂຍ ໂຍ ໂອເຄ ຊິເປັນໜູຟຸກເດີ ມັນຫາກິນຕາມນ້ຳຫ້ວຍ ມັນຊິຫາກິນພວກແບບ ຊິເປັນໜໍ່ບໍ ຫຼືວ່າບາງທີມັນກໍຊິຈັບອັນພວກປາມັນກິນ ໜີລະ. ໂອເຄທຸກຄົນ ແລະທີ່ເຫັນຢູ່ນີ້ກໍຄືເປັນປາພັນເນາະ ເປັນປາພັນລາຍເໝືອນເສືອຄືກັນເດີ. ນີ້ເຫັນບໍ່? ມັນເປັນປາພັນແບບວ່າ ອຸ້ຍ ມີຄົນໄປກວນມັນ.
นี่สีลายของมันค่อนข้างแบบสวยๆ เป็นปลาพันธุ์เนาะตัวนี้เนาะ สามารถพบได้ในน้ำห้วยที่แบบมีมักหิน หรือว่าน้ำห้วยที่แบบว่าค่อนข้างแบบใสเนาะ แล้วเป็นขี้ตมมันก็มีคือกัน แต่มันไปนำบางพื้นที่เนาะ โอเคเนาะทุกคน หลังจากที่เฮาไปเบิ่งสัตว์พวกที่แบบว่ามีสิ่งมีชีวิตนะทุกคน เฮาได้เห็นกัน คือมีโตแมงน้อยๆ แม่นหยังเนาะ เฮาก็ถ่ายไปทั่ว เฮาเอิ้นว่าสิ่งมีชีวิต ถ้ามันขยับได้ เฮาก็สิถ่ายไปหมดเนาะ เฮาเห็นหยัง เฮาก็สิจับถ่าย สิจับกล้องถ่ายเลย ก็คือมื้อนี้เฮาได้เห็นพิเศษก็คือมีงูเนาะ มีงูเป็นสีลายเหลืองดำปนกันเนาะ บ่ฮู้ว่าจักงูแม่นหยัง ใหญ่ส่ำนี้เนาะ ใหญ่ประมาณส่ำนี้ แต่ว่ามันแล่นเข้าไปบ่อนอันนั้นแล้ว แล้วก็เฮาก็เลยบ่ได้ถ่ายหัวแม่นหยัง พอดีออกมาทางหั้น เฮาไปจับเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง ก็หัวมันเข้าไปอยู่ทางอัน คือแบบว่าหญ้ามันตึบนะทุกคน ก็เลยบ่ได้เห็นดี แล้วก็มีพวกหนู พวกผีเสื้อ มันหลายๆ อย่างเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็คือมื้อนี้มันดึกแล้วนะทุกคน เฮาก็เลยคือแบบว่ามันอยากกลับ อยากไป อยากพักผ่อน ก็คืออยากนอนพักเนาะ ก็คือมันดึกแล้ว เฮาก็เลยอยากนอนพัก ก็เลยมื้อนี้บ่ไหวแล้ว เอาไว้ ถ้าว่าทุกคนเนาะ มักคลิปแบบนี้ก็กดไลค์แล้วก็กดติดตามให้เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ แล้วก็คันมักก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเด้อเนาะ อย่าลืมเนาะ ถ้าไผมักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ แล้วก็สามารถให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ แล้วก็กดติดตามให้ช่อง ama PKP Channel เนาะทุกคนเนาะ ถ้ามักเฮาก็สิได้ถ่ายหลายๆ สิได้ถ่าย ต่อไปอาจสิได้เห็นสิ่งแปลกๆ ใหม่ๆ สัตว์ต่างๆ ที่มีชีวิตเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมีสัตว์มีหยังแด่เนาะ ตัวใดขยับได้ข้อยก็สิจับถ่ายไปหมดเนาะ สิได้เห็นสิ่งแปลกๆ ใหม่ๆ คือกันทุกคน กะขอให้ทุกคนติดตามไปนำกันเด้อทุกคนเด้อ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย ตอนนี้เฮามาสวนแล้ว